หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอ่ะมัน smooth มากอ่ะมันแบบหายไปเลยอ่ะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ที่ จะมีข่าวดีหรือยังคะพี่ตอง
มีข่าวดีทุกวันนะคะ
เออ
แสดงว่าก็เป็นคนดีมีความสุขอะไรเงี้ย
คนนี้คือคนที่ใช่แล้วใช่ไหมคะ
ณวันนี้ค่ะ ก็เป็นคนที่ ก็ happy
มีคุยเรื่องอนาคตกันแล้วหรือยังคะ
คุยก็คงยังบอกตอนนี้ไม่ได้หรอกค่ะ
เออ
ว้ายแหมนี่ก็พยายามปูให้คุย
ก็มีแหย่ๆไหมคะเรื่องแบบข่าวดีเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อยังหรอกค่ะยังค่ะตอนนี้ก็ตองว่ามันถึงช่วงของเวลาการทำงานมันเป็นวัยทำงานทั้งสองคนก็คงอยากทำให้มันมั่นคงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ความรักของเรา
ใช้คำว่าเร่งสร้างฐานะหรือเปล่าคงไม่ใช่แต่อยากให้ทุกอย่างมันนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรักตอนนี้ลงตัวขนาดไหน
ก็ happy ค่ะ <laughs> ก็ไม่มีเศร้าไม่มีอะไร
อื ม อืม
ก็กินข้าวตาม IG ที่เห็นนะคะ <laughs> กินทุกวันเลย
อา เป็นเพราะว่าความรัก happy อย่างงี้หรือเปล่าคะทำให้ห่างๆกับกลุ่มเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ห่างอีกแล้วจะให้ห่างกันอีกแล้วพี่คุยโทรศัพท์กันเอง
เออ
จริงๆแล้วเวลาเราแบบทำงานหรือว่าเวลาเราทำอะไรเราแค่คุยโทรศัพท์กันก็ได้ค่ะ
อืม
ตองเป็นคนไม่ค่อยเที่ยวอยู่แล้วถ้าจะสังเกตตองเป็นคน
ไม่เอา
ตองเป็นคนไม่ hang out อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบณวันเกิดสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไป
อา
ใช่แต่ว่าไอ้ถามว่าไปกินข้าวกันเฉยๆอย่างเงี้ยตองพูดตรงตองไม่ได้แบบไม่ได้ไปอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ติดกัน
ไม่ได้ตีแต่พวกพี่อะแบบเหมือนไปโฟกัสในเรื่องของรูปที่ออกมากกว่าเพราะว่าถ้าอย่าง
อา
ล่าสุดก็วันเกิดพี่เมย์กับวันเกิดน้องเมย์ก็ไปเหมือนกันก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละนะแต่ว่าเหมือนกับคนอาจจะไปคิดเรื่องนั้นพยายามแบบเอามาโยงกันซึ่งจริงๆเราก็ไม่เกี่ยวค่ะก็รักกันเหมือนเดิมนี่ยังเพิ่งซื้อของฝากกันอยู่เลย
อืม อืม
จ้ะอุ๊ย MV นี้มันนานมากแล้วนะ มันนานมากแล้วพี่ถ่ายตั้งปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ
อืม
ไม่เล่ามันเป็นความลับของเขาสองคนอย่าไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
บอกภาพรวมที่ว่าสวยขนาดไหนแล้วให้คนได้อิจฉา
ก็สวยก็ดีไม่เขาไม่ได้ถ่ายด้วยกันนี่
มันทำให้
พี่พูดตรงๆพี่ยังไม่ได้ดูเลย
อา
ตอนนั้น
<laughs>
ตอนที่เล่นไปเล่นเรื่องราวยังไงมีอะไร
อ๋อไม่ก็แค่ไปนั่งกินข้าวเฉยๆนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็มีแค่นั้นแหละแต่ว่าเขาจะมีกิมมิคในเรื่องของเขาก็เรื่องของเขาแต่จะบอกว่าก็น่ารักเป็นเรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักค่ะไม่ได้มีอะไรหวาดเสียวไม่ได้มีอะไรแบบว่าน่ากลัว
ม
หมายความว่าตัวพี่ตองเองก็คือที่ไม่ให้อยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่จริงๆแล้วเขาเปิดไปตั้งแต่ปีที่แล้ววันเกิดแล้วพี่ติดงานไปไม่ได้เลยไม่ได้ดู <laughs>
อ๋อแล้วของเราเองไม่อยาก
ไม่ใช่อะไรเลย
เอออยากทำอะไรแบบนี้บ้าง
ทำให้หวานใจมั่งไหมคะ
MV เหรอคะ
ร้องแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
พอเหอะเขาเปิดดู YouTube ก็ได้มั้ง
แต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่งเพลงไม่ได้แต่งแต่ว่ามีไปเข้าห้องอัดร้องเพลงให้เหมือนกันแต่ว่านานๆแล้วเหมือนกันค่ะอันนี้ก็นานมากแล้วแต่ว่าคือจริงๆอ่ะเพลงเราเป็นนักร้องอยู่แล้วว่าเขาหาฟังได้สบาย
เออ <chuckles>
ไม่ชวนเขาคงมานะ
อาไม่มาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ชวนเขาก็คงมาค่ะ
อ๋อ ก็นี่ผ่านกลุ่มเพื่อนแล้วใช่ไหมไฟเขียว
ต้องไปถามเพื่อนให้อีกทีนึงนะ
อ๋อ
แต่ว่าเพื่อนๆก็น่าจะโอเคนะคะแต่เจอเพื่อนฝากถามเลยแล้วกัน
ได้เจอกันแล้ว
<laughs> เขาเจอกันค่ะเขาเจอกันค่ะ
เจอกันบ่อย อืม
ค่ะ ก็ happy ค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะจริงๆก็โตๆกันแล้วค่ะตองก็โตแล้วโตโจ้เองก็โตแล้วค่ะ
ที่บ้าน
อืม
ค่ะ
ถึงข่าวดีของพี่อ้ำเห็นว่าแว่วๆพอพี่ตองพอจะทราบบ้างไหม
มีถามข่าวพี่อ้ำกับพี่อีกแล้วไม่รู้ถึงพี่รู้พี่ก็ไม่บอก <laughs> จริงๆไม่รู้เรื่องนะคะไม่รู้เรื่องนี้เลยค่ะก็ถ้ามีตองก็เชื่อว่าเพื่อนตองคงแบบเดินออกมาพูดเองแล้วตองก็อยากให้เพื่อนตองเนี่ยเขาได้พูดหรือว่าอยากให้เขาออกมาพูดเองในเรื่องความ
อืม
ที่เราจะได้ไปแสดงความยินดีกับเขาแต่ว่าตอนนี้ตองก็ยังไม่ได้ยินข่าวอะไร ต้อง
ก็ยังไม่ได้ยินเราไปเลยจากพี่ตอง
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มีการเปรยใดๆทั้งสิ้นค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้ก็ต้องถามเรื่องแต่งงานแล้ว
ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว